เอา อืม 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 ปลากระป๋องกับขนมจีนค่ะ อร่อยมาก อืมเอาอยากมากินได้ไหม อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจนพูดไม่ได้ใช่ไหม อร่อยมาก ส้มตำมีส้มตำอยู่ด้วย
อร่อย
มีมะละกอหัวเหลืองด้วยบอกสิ
มีมะกะกอหมูเดือนกล้วยบอด
อืม ใส่กับปลากระป๋องอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม อร่อยนะคะ ใครไม่เคยกินลองดูนะคะอร่อยมาก
อืม
อืม โอ้ยเหลือง
อย่าไม่เอากระปาก
อืม ขนมจีนกับปลากระป๋องค่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ ขนมจีนกับปลากระป๋องสุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก เอาอีกซิใส่ช้อนลูก ใส่ช้อนเอา
อืมแต่ตอนนี้
อืม อร่อยมากลูก อืม อร่อยไหม ส้มตำด้วยนะคะ อือหืออย่าบอกใครเลย อย่าบอกใครเลยค่ะอร่อยมาก อืม ใครไม่เคยกินลองนะคะ ส้มตำขนมจีนปลากระป๋อง ใส่รวมกันเลยค่ะ โอ้ยกินมืออร่อยมาก กินกันสองคนกับน้องกอย่านะคะโอ้โห เบาๆสิลูก อือ อืม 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 สุดยอดค่ะ อืม อร่อย
อร่อย
สุดยอดแล้วนะคะ ขนมจีน ส้มตำ ปลากระป๋องนะคะ ใส่โอ้โห อย่าบอกใครเลยก็อยากกินโชว์ให้ลูก อืม อืม อร่อยไหมลูก
อร่อย
อืม อืมเอาเลยเอาเลย อือหือ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
กับปลากระป๋องอร่อยมาก อืม
อืม
อืม อืม อร่อยไหมลูก
อร่อย
คลิปนี้นะคะ ขอตัวกินต่อนะคะ อืมนะคะอ่ะลูก คลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้หน่อยก่อนนะคะ ขอตัวกินต่อค่ะ สวัสดีค่ะ